ห้า ฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ในรถอีซูซุที่คุณอาจจะยังไม่ทราบ ม่านบังแดดด้านหน้า นอกจากบังแสงแดดด้านหน้าแล้วนะคะ ทราบหรือไม่ว่าเราสามารถดึงออกมาแล้วบังแดดด้านข้างได้อีกด้วยค่ะ ทราบหรือไม่คะว่าลิ้นชักด้านหน้าฝั่งซ้าย มีฟังก์ชันอะไรที่แอบซ่อนอยู่ ในกรณีที่เราติดตั้งเบาะคาร์ซีทเด็กด้านหน้านะคะ เราจะต้องเอากุญแจของเรานะคะ ปิดการทำงานถุงลมนิรภัยด้านข้างซ้ายค่ะ เพื่อความปลอดภัยสำหรับเด็กนะคะ ในตอนกลางคืน หากรถด้านหลังของเรานะคะ เปิดไฟสูงมา ทำให้เราแสบตา สามารถปรับโยกตรงก้านนี้ได้นะคะ จะช่วยตัดลดแสงที่รบกวนสายตาเราในตอนกลางคืนค่ะ กุญแจอัจฉริยะของ Isuzu ซ่อนฟังก์ชันอะไรเอ่ย ในกรณีที่แบตหมดนะคะ เราจะมีกุญแจซ่อนอยู่ในนี้ สามารถดึงออกมาเป็นกุญแจสำรองใช้ได้เลยค่ะ รู้หรือไม่คะว่าอีกหนึ่งความปลอดภัยของรถ Isuzu ในกรณีที่มีเด็กนั่งข้างหลังนะคะ เราสามารถปรับตรงจุดนี้ได้นะคะ โดยการกดลง จะทำให้เด็กที่อยู่ภายในรถนะคะ ไม่สามารถเปิดประตูในขณะที่เราขับขี่ได้ นอกจากว่าผู้ปกครองมาเปิดจากด้านนอกให้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ